สวัสดีค่ะ เจ้าซีสานจ๋าสวัสดีค่ะ มาพี่น้อง กินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้อารมณ์เหงาๆค่ะ บ่มีหมู่ ลูกผู้เดียวก็ไปโรงเรียนป่าสามีก็ไปเฮ็ดงาน ตาบีไปเฮ็ดงานค่ะ อยู่เฮือนก็ผิดกัน <laughs> อ่าส้มตำไก่ทอดค่ะแซ่บอยู่ ส้มตำไก่ทอดพริกกำหนึ่ง ใส่พริกกำ อืม รถขยะ ไอ้มื้อนี้ คือบ่ทำกัน เพราะว่า นอนบ่พอตื่นแต่เช้าโพด ตีสี่พี่น้องข้อยตื่นตีสี่ ตะบีปลุก สั่งสั่ง บ่ได้ปลุกมาหยังเดะ อันเจ้าซีน่ะเล่นหุ้นเนาะ มันมีมันมีโบรกเกอร์หนึ่งมัน มันเทรดได้ตอนตีสี่ โอ๊ย มันเทรดได้ตั้งแต่ตีสี่อืม แต่มันนี่ หุ้นตัวนี้น่ะ ซื้อไว้มันติดดอยมันนานแล้ว สามเดือนแล้ว มันตกอ่ะมันเพิ่งจะขึ้นเมื่อเช้านะ แต่ว่าขึ้นมา ราคาที่เจ้าสิบ่ได้อยากขายดอกพี่น้อง ตะบีปลุกขึ้นมาไหมปลุกเจ้าสิปลุกขึ้นมา ตื่นมาตื่นมาตื่นมา มันขึ้นแล้วมันแล่นแล้ว เอา ปลุกให้เฮามาจอบขายแหม สั่งสั่ง คนกำลังนอนแซ่บ เป็นคนนอนยากปะเนี่ย สิหลับก็หลับบ่ได้ ได้ตื่นแล้วก็เลยต้องตื่น หิวนอนได้บ่เนี่ย <laughs> นอนก็บ่หลับดอก นอนเว้นก็บ่หลับ จุสิเป็นคนนอนเว้นบ่ได้ค่ะพี่น้อง โตค่ะจะมันเป็นหยังมันให้อัดนิดเดียว เป็นคนนอนกลางเว้นบ่ได้ค่ะนอนอยู่ไสก็ยังนอนอยู่ห้องพักก็ยังก็จะถูกผีอำ อืมเราโต เป็น เป็นคนมีกรรมค่ะ ถ้านอนกลางคืนก็คือนอนกลางคืนเลย หนังไก่ หนังไก่หยาบ อืม อืม เฮีย โอ้ยอาสุรนาทีสิ กินไปนำบอกไปนำ บางคนไปสิว่าอีกแล้ว <laughs> แม่อีหลี ไม่อาเจอนาที ตลกแท้ บ่ได้จ่ายเงินมันนะเนี่ย เมมมันเบิดบ่ อืม ไก่ทอด เดี๋ยวจะกินตอนใดดี โครงไก่ทอด ตัวเนื้อมัน บ่กินค่ะบ่อยาก อยากแทะที่มันติดกระดูกอ่ะ มันได้ฟีลดี <laughs> อืม มาจ้ามาจ้า อีกสองชั่วโมงลูกก็มาหรอกจ้ะพี่น้อง แม่นอนค่ะ ลูกใจ เลิก อีกสามชั่วโมง ตอนนี้บ่ายโมง ลูกเลิกเรียนมาก็บ่เหงาจ้ะ อยู่ผู้เดียวก็เหงา อืมจะบอกอันหนึ่งคือฟัง เว้าพื้นผัวคือเก่าแหละ อันตาบีนะ <coughs> เว้าเรื่องตาบีกับลูก อันแนวเฮาบอกนี่บ่เฮ็ดเด้ เฮาเว้านี่เมียเว้านี่เซยเด้ เถียงก่อนเถียงโลด บ่เฮ็ดบ่อยากไป พา พาลูกไปเรียนมวยเรียนต่อยมวย เพิ่นบ่อยากไปคนหลายเพิ่นบ่อยากไปนั่งเพิ่นบ่รู้จักไผเพิ่นว่า เพิ่นคิดง้อพี่น้อง บัดนี้ลูกเพิ่นอยากเรียนบัดนี้ ลูกชายเพิ่นอยากเรียน เพิ่นก็ตามใจเนาะ เพิ่น บ่ขัดเด้ลูกเพิ่นน่ะบ่ขัดบ่เคยขัด บัดนี้ลูกชายก็เลยว่า เพิ่นเว้าก่อนนะคะว่าจะคืนไปสมัครเรียนให้ลูกเด้อ เพิ่นเว้าก่อนแล้วเพิ่นบ่อยากไปเพิ่นว่า บัดนี้ลูกก็คือสิได้ยินแหละ บัดดอนฟังลาวออกเนาะฟังไทยฟังเฮาคุยกันออก ลูกก็เลยว่า อัน อยากให้แดดดี้ไปนำเด้อว่าซั่น มันนั่นอยากมี อืม memory ที่ ที่ดีคือแดดดี้กับหม่ามี้ไปนำว่าลูกชายเพิ่นว่า บ่ได้บัดนี้น่ะ บ่ปฏิเสธเลย แต่บีน่ะ อืม มันเฮาเว้านี่ หือไว้ก่อนโลด กับเมียบอกเนี่ย อันใดลูกเพิ่นบอกเนี่ย ฟ้าวเฮ็ด ย้านบ่ได้หน้า <laughs> ย้านบ่ได้หน้ากับลูก <laughs> เพิ่นเป็นจั่งซั้น เรื่องขนมคือกัน โจซี่น่ะ บ่ให้เอาขนมเข้าบ้านพี่น้อง บ่ให้เอาชิปอะ พวกมันทอดพวกขนมมาขบเคี้ยวน่ะ มันเค็ม บ่ให้ลูกไตพัง โซดาเป๊ปซี่อย่างเงี้ยเฮาก็บ่ให้ลูกเฮากิน นานๆกินทีหนึ่งอยู่ แต่บ่ให้ บ่ให้กินทุกมื้อนะ คือว่าบ่ให้ซื้อเข้าบ้านนะ เสื่องเด้ เสื่อง ซื้อแอบเสื่องมีความลับกันจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บ เสื่องใส่ตู้พอกับเสื่องใส่ถุงดำอ่ะ หืม ลางเทื่อน่ะอยากจับหัวตำกันคน สั่งๆ เสื่องกินผู้ลูกก็ดี พ่อก็เสื่องเอามาให้เสื่องเอาขนม ขนมหวาน ตะกี้ลูกเพิ่นมักกินขนมหวานพวกช็อกโกแลตช็อกโกแลตเนี่ย เสื่องมาเป็นถุงบักใหญ่ๆน่ะ อืม บ่แม่นบ่แม่น นานๆทีเด้ ซุมื้อแต่ก่อนน่ะบัดนี้ลูกเพิ่นแขวแมงบัดเนี่ย ข้อยก็แอบซุมน้ำหน้าอยู่ <laughs> ลูกเพิ่นได้แขวแมงแล้วลูกเพิ่นว่าปวดแขว <laughs> เลยพาไปหาหมอ เพิ่นก็เลยเลิกอืม เพิ่นก็เลย เห็นเงียบไปพักหนึ่งพี่น้อง ตั้งแต่ลูกเพิ่นปวดแขวแล้วพาไปถอนแขวแขวแมงบ่ไปนำเลยจังสิบ่ไปนำเลย เพิ่นไปถอนแขว พากันไปสองคนเพิ่น พ่อกับลูกเพิ่น มันใส่เขาบ่ไปนำเลย บอกบ่ฟังความ ตอนนี้ลูกเพิ่นก็สิคือหมูแล้ว มักเสื่องขนมมาให้กิน อ้วน สิอ้วนแล้ว อ้วนแล้วสิเมื่อยได้บัดเนี่ย จะว่าสิพาไปต่อยมวยเนี่ย <laughs> บ่มีไผให้เว้าพื้นก็เว้าพื้นลูกกับผัวเนี่ย เว้าบ่จบดอก กับสองคนนี่นะ ผู้ชายในเรือนสองคนเนี่ย ให้หาของเนี่ย หาบ่เคยเห็น อืมให้เอานั่นไอ้นี่หานี่นี่หาบ่เคยเห็น แต่ว่าเงินเสื่องอยู่ไสนี่ เห็นทุกซอกทุกมุม ลูกเห็นก็ไปบอกพ่อ พ่อเห็นก็บอกลูก ข้อยโดนลุ่มเด้ ที่บ้านนี่นะ เอามาข้อยอัดเทื่อละสามนาทีอีหลีพี่น้อง โอ๊ย เผ็ดแล้วไปหาแนวมากินก่อนเด้อบอกแล้วก็ดี ข้อยเผ็ด เผ็ดเผ็ด เฒ่ามาแล้วเผ็ดแล้วก็สู้บ่ไหวปานใดค่ะ ข้าวก็ร้อนบัดเนี่ย ข้าวเหนียวก็ร้อน อันตำบักหุ่งก็เผ็ด คืออยากกินแนวเผ็ดๆเพราะมันหิวนอน ตื่นเช้าโพด อืม ขอบคุณที่เขามาฟังขอจมด้วยนะ <laughs> ก็เว้าพื้นผัว <laughs> เจอกันคลิปหน้าด้วยจ้ะ สิพยายามทำคลิปอยู่ค่ะ อันตอนแรกน้อยใจ YouTube ไหม น้อยใจมันหักเงินข่อย ที่ข่อยบ่ค่อยเฮ็ดคลิปข่อยน้อยใจ มันหักเงินข่อย ยอดซับข่อยก็หาย ข่อยบอกไปคลิปที่แล้วว่ายอดซับข่อยบ่หายมื้อต่อมายอดซับก็หาย <laughs> หายบักหลายนึงแหม ข่อยเลยเสียใจ ข่อยเลยบ่เฮ็ด บัดนี้มันจะมันขึ้นมาแต่ใจเจ้าผู้ใดมาติดตาม เรียกเป็นส่งคืนบ่จังไดพี่น้องสงสัยเป็นส่งคืน <laughs> เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสิกินต่ออยู่ไปหาแนวมา เบรกก่อนมีแตงโมอยู่จ้ะ รักทุกคนนะคะ เรื่องสอนเทอาหารเดี๋ยว เอาไว้ คิดเมนูอะไรออกหรือว่าอยากให้เฮ็ดหยังกะ แนะนำมาเด้อจ้ะ <laughs> ตอนนี้ก็ บ่ได้ไปขายของอยู่สองอาทิตย์ก็จะมีเวลาเฮ็ดคลิปอยู่ค่ะบ่ได้ไปขายของเสาร์อาทิตย์อ่ะ พอดีเขา ที่สวนนะเขาจัดงาน flower show <coughs> Josie ก็เลยว่างค่ะช่วงนี้ ก็ก็บ่ว่างไปไหนหรอกค่ะก็เตรียมเตรียมของสำหรับไปขายในวันที่ยี่สิบหลังจากสองอาทิตย์แล้วก็อาทิตย์ต่อไปก็ อือฮึก็ขายเลยสองอาทิตย์แล้วก็วันวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ขายได้เลยอะค่ะพี่น้องโอเคขอบคุณนะคะรักทุกคนนะคะ Thank you for watching Love you guys all นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้าบ๊ายบาย